มะขามววานลมสักจ้าท้องฟ้าก็สดใสสวยงามมากเลยนะคะวิวบ้นบานๆชาวสวนอ่ะเตี้ๆติดดินก็มีนะคะ ชมันเพลินไปเลยนะคะมะขามที่ชื่นชอบมะขามมาอำเภอลมศักดิ์นะคะพิกัดน,น้ำตกทันทิพย์ทางขึ้นเขาตอนะคะต้มศักดิ์นี่หวานแน่นอนหวานหอมค่ะมันไม่ใช่หวานธรรมดาสําหรับดินลมศักดิ์นะคะมันไม่ใช่หวานไปนเลีเ่ยมไปเี้ยมจืดๆมันหวานอร่อยชวนกินมาดูนะคะว่าสมกับอันดับหนึ่ง ของประเทศหรือไม่นะคะเจอกันปีใหม่นะคะลีบซีทุกท่านสวัสดีค่ะ